เวลาออกหน้ากล้องฮะทุกคนคิดอะไรไม่ออกหัวเราะและยิ้มเข้าไว้เพราะในออนไลน์มันไม่มีคนอยากมาดูใครเครียดซีเรียสโอเคเปล่าถ้าคุณมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องให้ปวดหัวอย่าเพิ่งออกกล้องเพราะคุณกำลังขยายสิ่งที่ไม่ดีให้คนเห็นพอคนเห็นบอกได้เลยมันไม่มีใครอยากจะมาดูคนเครียดซีเรียสบ่นจ่ม โอเคปะ จ่มนี่คือภาษาอีสานเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าพยายามที่จะเอาเรื่องทุกข์ใจของตัวเองขึ้นออนไลน์ถ้าคุณเอาเรื่องความทุกข์ใจเล่าเรื่องอะไรเรื่องซึมเศร้าเรื่องที่มันจิตตกคิดลบ คุณจะได้คนประเภทนั้นเข้ามานี่คือประเด็นนะครับแต่ถ้าคุณวันนี้โอเคเรื่องอะไรก็แล้วแต่ฉันตัดออกไปก่อนตอนขึ้นไลฟ์นี่ฉันฉันเป็นคนใหม่อ่ะฉันเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยฉันอารมณ์ดีนะเวลาไลฟ์เนี่ยคนจะชอบคุณเขาไม่รู้หรอกว่าเอ้ยก่อนหน้านี้คุณไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องเลวร้ายอะไรมาไม่ต้องเล่าโอเคไหมนี่คือผมเนี่ยให้เครดิตอาจารย์บัณฑิตเลยผมก๊อปปี้อาจารย์ตลอด <laughs> อาจารย์บอกว่า อาจารย์ไม่ได้เราดูแค่เราดูอาจารย์บัณฑิตเนี่ยเห็นไหมในไลฟ์อาจารย์อาจารย์ก็จะหัวเราะตลอดโอเคครูอิ๊ดดี้ก๊อปปี้อาจารย์บัณฑิตมาเลยเว้ยก๊อปปี้มาเสร็จแล้วทำยังไงอ่ะเอามาทำเองก่อนเอามาทำเองเอออาจารย์มัน work นะอ้าวมัน work แล้วทำเองก่อนเอามาสอนต่อนี่กลับกลายเป็นว่าอะไร ทบทวนเนื้อหายิ่งสอนยิ่งเจ๋งยิ่งสอนยิ่งเก่งโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นโอ้วันนี้คนมาอยู่เยอะมากอุ้ยสองร้อยกว่าแล้วสุดยอดอีหลีเพราะฉะนั้นออกกล้องทุกครั้งยิ้มและหัวเราะเข้าไว้โอเคเปล่าคนเขาจะรักคุณเออสุดยอดอีหลี <laughs>